สวัสดีค่ะ
มาค่ะ
มาค่ะพี่น้องค่ะ เอาวันเจ้าคอยพิษกัน
กินมะม่ว ง
เจ้าคอยพิษกัน เจ้าม่วงแลนนี้ข่อยจะเอาแจวแลนนี้อยู่บ่ได้กิน
ก็จะไล่จัดการเพิ่นนั่นแหล้ว <laughs> บักม่วงบ่มีน้ำจิ้มเป็นไปบ่ได้นะคะ
อันนั้นเนาะ
ครับ
เอ้าพิษกันเนาะผู้หนึ่งเป็นถือของเขาผู้หนึ่งถือถ้วยแนวกินได้ยามตอนยังน้อยเป็นทั้งสั้นเด้เด็กน้อย
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
มาค่ะมานี่
อืม
มากินส้ม
พี่ว่าแหละสิแล่นไล่เตะก้นเพิ่น
เออ
กินของข้าวแล้วก็มากินของสมต่อ
แน่
อืม
เอาเด้อ ของม่วงอะไรเนาะนี่
ม่วงอีหยังอะ
บ่ได้กินด้นเลยนะ ส้มม่วง
อืม
มะม่วงยังไม่เคยเห็นในตลาดอีเลียล่ะอยู่เป็นไรแซ่บอ่ะ แจ่วเขาเป็นไรแซ่บอ่ะ
อืม ผมพูดปั๊บก่อนผมอะไรนะพี่น้องเดี๋ยวเกมเลยเกม
มะม่วงน้ำดอกไม้ตัวนี้
อืม
เออแซ่บ เที่ยวนี่
กรอบ มันสมแต่มันกรอบ
เขาฟานเกลือมา แซ่บแล้ว เอาบ้านน่ะมากินสมแล้วเจ้าเนาะ
ฉินเพราะอีหยังเนี่ย
<laughs> มันบ่ทั่วแขวบ่ มันน้อยอยู่มันก็แซ่บอยู่
เนี่ยนะ น้อย
เสียงรถผู้ใด รถไทยผู้ใด
รถของลุง
เอารถไอ้โชคเลยสะ
วันนี้ไม่ได้เอามา จะมันเป็นกิน
เจ้าบ่สุกนะวัดคนละสุก ขอกินเป็นหมู่เจ้าสุดๆอะ
อืม อร่อย
ข่อยสิกินสมเวลาข่อยสิเป็นประจำเดือน เวลาเขาก่อนสิเป็นประจำเดือนหนึ่งอยากกินสมพี่น้องข่อยหาจักเป็นเนี่ย ถ้าบ่มีประจำเดือนบ่ขอโทษหลายๆก็บ่ได้อยากได้ เพิ่นน่ะบ่าวเพชรเพิ่นก็ได้ มาน่านอนพี่น้อง
อืม
รับปุ้ยอยู่เตียง
อร่อยอ่ะ น้ำจิ้มเข้ากันเลย
แซ่บเนาะ
มีตอนปลาร้าด้วยนะ
นี่ไง
เดี๋ยวเร็วท้อเฮ้ย ขาดช่วงนะขาดปาก
ได้จะกินคือกินผสมคนละสม กินนัก <laughs> กินยังก็เป็นตาแซ่บบ่เนาะเป็นตาให้กินน้ำอยู่ดอกมันยังก็บ่เสียดายดอกค่ะว่าจังซั่นน่ะ ซื้อหยังมาให้กินก็กินเบิดแหม่คนละเงิน
กิน ของกิน ไม่ใช่ของดม
ดมก่อน มาหน้าน้อยได้ดมจะบ่เห็นสิ
<laughs> อืม
แซ่บอยู่นะ
ที่ไล่น้องมนต์ออกกล่องอยู่
อยากกินผู้เดียวเลยฮะเนาะ
นั่นขึ้น ขาดปาก
ได้ยินบ่พี่น้อง เขาจำนั่นขึ้นแล้วขาดปากเราบ่ทันใจแล้วสิไล่คนนี้จากกล้องแล้วมึงแน่
<laughs>
ว่ายังกระได บ่รู้โตนเลยบ่รู้โตนข่อยบ่
ช่วงนี้เกรงใจ ช่วงนี้เกรงใจ
เพราะว่าน้ำยายวันคนละเมื่อยเลย คู่หูคู่หาพี่น้องเลย คู่หูคู่หามา
เรื่องกินเรื่องใหญ่ บ่ได้ส้มเด้น้องมนต์กรอบ
สมอยู่ เดี๋ยวว่าบ่สมเถอะ มะม่วงน้ำมะม่วงน้ำดอกไม้เด้นี่ค่ะ
มันกรอบเด้บ่ได้ส้ม
น้ำดอกไม้หน่วยน้อยนะพี่น้องค่ะ
ใช้ตอนปลาแดกจังซี่
เด้ลุงเอิ้นเรากินมะม่วงนะ วันในต้นไม้จนเขาขายได้หลายหมื่นเลยต้นนี้
ลุงกินส้ม
ส้มมะม่วง
เดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวลุงสิได้ยิน
เอิ้น <laughs> ดังจะได้เงียน <laughs> มันสิเบิดก่อนนะว่าแล้วนะ คือสัตว์จะเอิ้นดีกว่าทำตาบ่เห็นซะ
ก็ว่าจังซั่นแล้ว ให้บอกเออลุงเออลุงอยู่
อ้าวบ่เอิ้นก็น่าเกลียดมันนั่งยางผ่านกล้อง เวลาเราใจดำตั้งแต่ก่อนเราสวัสดีเด็กน้อยอันนี้กินแล้วก็บ่เอิ้นกูแน่มาดิว่ะ
ของแซ่บห้ามแนมเบิ่งคน
ก็เลยว่าเอิ้นก็กินก็บ่เอิ้นเนาะเพราะว่าเด็กน้อยอันนี้ค่ะ เอิ้นพอมันคือนี่แล้วเอิ้นแล้วก็อย่ามาเด้ออย่ามาเด้อ <laughs> มันสิเบิด <laughs> ยายวันในนี่เนาะความคิดยายวัน โอ้ยเราบ่กินน้ำดอกส้มปานนี้ผู้เฒ่าเขาบ่กินดอกมะม่วงนั่น
เขาทำท่าบ่เห็นแล้ว
ไม่ต้องของวัยรุ่นนี่แหละกินกันเนาะพี่น้องค่ะ <laughs> ก็เลยอยากหัวว่าพุ่นวันนี่ค่ะ
สิเบิดแหละ สิเบิดแหละ
กินมันเบิดจ้าจะซ่า กินเบิดบาลานห่วงไว้กินในขอทานเนี่ย ข้อยก็กินหน่อยนะข้อยยันจะบ่ได้กินเลย <laughs> ก็จะให้เจ้าเจ็บท้องไม่นั่งหรอก
บ้า กินนั่นมันเจ็บนี่ตอนปลาแดกต้องเยอะ
เว้าไป บ่เจ็บบ่ ข้อยนี่เจ็บได้นี่ถ้าข้อยกิน
ๆบ่
แต่มันกรอบเนาะว่าเนาะ มะม่วงกรอบดีเนาะ ถุงละ20 บาทพอกินสิตาย9หรือ30กว่าก็บ่ฮู้จำบ่ได้20 บาทนี่แหละ20หรือ30 บาทว่ะ ต้องไปดูในคลิปเด้อตอนซื้อ
กินนี่แล้วน้องมนต์พายังกินต่อ
สิกินหยังล่ะข่อยคืออิ่มล่ะ เราอยากยังค่ะ เขาจะบอกมา
เกรงใจ เกรงใจ
คอยเราอยากนอน ถ้าคอยอิ่มนะ
เกรงใจ
เพิ่นจริงจัง
แต่ถ้ามีอะไรอีก
ก็เอาได้
ก็ไม่พลาด
ไม่ค่อยเห็นแกกินเลยเนาะ
<laughs>
เนาะ
เรื่องกินเรื่องใหญ่
บ่ค่อยเห็นแกกินปานใดเจ้า ร่มเย็นห้องเอาพันต้นอีหยังข่อยถามเจ้าต้นใหญ่ๆอันนี้ค่ะ
กินอยู่ได้ยินไหมกินอยู่อย่าเพิ่งถาม
เดี๋ยวถามเนี่ยแป๊บบอกข่อยยังรู้จักว่ามันคือใหญ่แค่ต้นอีหยัง
ต้นจิก
ต้นจิกมันใหญ่ปานนี้ติ
ตั้งแต่รุ่นบ่ทันได้เกิด
ว่าถ้าขายคือสิได้หลายหมื่นเนาะ
บ่ได้มันโกน
เขาว่าว่า คือบ่เผา
เจ้าให้มา 4,000
ฮะ
พระเจ้าให้ 4,000
ให้ 4,000
หมดต้นน่ะนะ เพราะว่าจงมันไปกี่คอตัด <laughs> เอาไว้เบิ่ง
เอาไว้เบิ่งเนาะ
ก็ได้
แซ่บแซ่บ
กว่ามันจะได้ซ้ำนี่ใช้เวลาเป็น20 ปีเนาะแม่เนาะ
ปูนตัวมันงามเห็นบ่
30 ปีได้บ่ใหญ่เนี่ย
ตัวซื้อจึกอะมันงาม
ขนาดต้นกรุง
ของไผน่ะ
ของ
บ่แม่น
แม่
ลุง
บ่แม่นของเจ้า
แต่ว่าต้นนี่30 ปีได้ว่า40 ปี
ถามบ่วันน่ะดิ
มันก็กลัวนะ
กลัวอยู่เด้
กลัว
บางคนเฒ่าป่ะ
อ้าวมาจากไสเนี่ยเพิ่น
เกิดขึ้นมา สมดิ แม่หยัง
มีกล้องของเจ้าวะ
ซ่าเธอวันนี้เจ้าคือกินซ่าเจ้าคือมุมๆใส่ละลายโดด
เอาลูกเรายางว่านี่เราไปใส่แล้วเราว่ามากินน้ำ
เอาละ
เกรงใจยังว่า
ก็วันยังบอกว่าอย่ามาเด้ออย่ามาเด้อยันเบิด เราขึ้นในใจ เอาวันเราขึ้นในใจ ทำท่าเอิ้นไปงานอะไรแล้ว
เป็นคักให้แม่นบ่
แล้วว่าทำท่าเอิ้นที่ซื้ออย่ามาเด้อ
แต่บักม่วงมันอันเข้ากับอันจานเนาะมันเลยกลายเป็นขาวเลยพี่น้องเอ้ย จริงๆแล้วมันก็สีอัน
แซ่บเนาะ
แซ่บ
เจียวคอนแซ่บ
เกรงใจนางม่อน กินชาลงก่อนเกรงใจนางม่อนเดี๋ยวนางม่อนสิหาย
เอากินโลด หมักม่วงซื่อๆมันแนวอื่นดอก ถ้าปูอลาสก้าสิเสื่องกินผู้เดียวอยู่บ่ให้กินนำ มันแพง เคยกินบ่ปูอลาสก้าน่ะ เสื่องกินได้ผู้เดียวละบ่ให้เจ้ากินน้ำซอยเจ้ากินโปม
ยิ้มในไปวันนี้
กินโปมมาซะ
เดี๋ยวสิกินนั่งหยอกกันไป
โปม น่ะก็กินโปม
เดี๋ยวสิไปหาซอกตู้เย็น
เยอะแยะน้ำกินเต็มตู้
เจ้าว่าเจ้ากินสมยังเก่งเจ้าแพ้พี่วันเลยดิแม่
แท้คนบ่อยาก
หรือว่ามื้อนี้เจ้าคันได้พร้อมมาเลย
คนบ่ปานเลยกับสม
มาผู้ใดเนาะ ที่อยากมันมีแนวกินนี่มันลอยกินนะ
เอาล่ะพี่น้อง สิลุยกับยายวันก่อนเด้อ ข่อยสิยกให้เราผู้เดียวเราขอพ่อแล้วเขากินเบิดเลยขอพ่อ ข่อยสู้เราบ่ได้ดอก
กินหยังตอนท้อ
ขอบคุณในการติดตามสำหรับใครไลค์แชร์ฝากเป็นกำลังใจสองสาวด้วยพี่น้อง แต่พี่น้องม่วนว่าเวียกกันมาทายพี่ว่านในเบื้องเรื่อยๆ
คู่หูคู่กัดเนาะสวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ
ครับ